สวัสดีครับ ผมนาย Navaphu PLONGTHONG รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง และนายภาคภูมิ ขุนศรี รหัสนิสิต หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งสามแปดสี่ ครับ ในการบ้านที่ เจ็ดจุดสอง จะเป็นการออกแบบ เจ็ด segment สี่ หลักแบบสแกนด้วย timer interrupt โชว์การ rotate นะครับทางซ้ายของเลขประจำตัว สิบ หลัก วนไปเรื่อยๆทุกทุกครั้งที่กดปุ่ม ใช้วิธี external interrupt นะครับด้วยภาษา assembly ก็คือจะมีการทำงานนะครับ timer ศูนย์ timer หนึ่ง แล้วก็ external interrupt สี่ นะครับ หรือ external int สี่ นะครับ เพื่อควบคุม เจ็ด segment แล้วก็มีการจัดการ interrupt ต่างๆ นะครับ ในส่วนเริ่มต้นนะครับ ก็คือการกำหนดค่าคงที่ของ timer ศูนย์ แล้วก็ timer หนึ่งเขานะครับ แล้วก็มีการกำหนดเวกเตอร์นะครับของ interrupt ก็คือ .cseg นะครับ มีการกระโดดไปที่จุดเริ่มต้นของโปรแกรมก็คือ jump start นะครับ แล้วก็มีการ jump external int สี่ I S R นะครับ ก็คือเมื่อการเกิดการขัดจังหวะจาก external int สี่ เนี่ย ให้กระโดดไปที่ external int สี่ I S R นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ใน ศูนย์เอ็กซ์ สองอี นะครับ จะเป็นการ jump ไปที่ timer ศูนย์ overflow นะครับ I S R ก็คือเมื่อเกิด timer ศูนย์ overflow เนี่ย interrupt เกิดขึ้นก็จะมีการ jump ต่อมานะครับ external int สี่ I S R นะครับ ก็คือเป็น I S R สำหรับ external int สี่ เป็น interrupt service routine นะครับ เมื่อเกิดการขัดจังหวะนะครับ ที่ external int สี่ เนี่ย โค้ดจะเก็บค่าของ register ที่ใช้งานนะครับ ก็จะมีการ push R ยี่สิบ เข้ามานะครับ แล้วก็มีการใส่ค่านะครับอ่า R ยี่สิบ ต่อมานะครับก็จะเป็นการปิดการใช้งาน external interrupt สี่ ชั่วคราวนะครับ แล้วก็เพิ่มค่าตัวแปร R ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็มีการอ่าเพิ่ม R ยี่สิบสอง เพื่อเป็นการนับรอบนะครับ ต่อมาก็เป็นการเรียกใช้ timer หนึ่ง แล้วก็เปิดใช้ external interrupt สี่ กลับคืนนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการคืนค่าของอ่าตัว register นะครับ ตัว R ที่เราเก็บไว้ที่เรา push เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการ external สี่ นะครับ อ่า ก็คืออันนี้นะครับผม มีการเพิ่มค่า R ยี่สิบสอง นะครับ เพิ่มค่าตัวนับรอบ แล้วก็มีการ C P I ว่าถ้าเท่ากับ สิบ นะครับ ก็จะมาทำอันนี้ก็คือ มีการเปรียบเทียบนะครับ external สี่ สอง แล้วก็มีการโหลดค่า ศูนย์ เข้าไปใน อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ในส่วนของ external สี่ สอง นะครับ ก็จะมีการโหลดค่านะครับ เข้าไปใน อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ด้วยค่า low ของ timer ศูนย์เขาแล้วก็ค่า high ของ timer ศูนย์เขาตามลำดับนะครับ แล้วก็มีการเรียกฟังก์ชัน init timer หนึ่ง interrupt นะครับ ต่อมานะครับเป็น I S R ของ timer ศูนย์ overflow นะครับ ก็คือฟังก์ชันนี้นะครับ ก็จะมีการเก็บค่านะครับ register ต่างๆนะครับที่ push เข้ามาก็คือ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็เรียก scan seven segment นะครับ เพื่อแสดงผลบน seven segment แล้วก็เพิ่มค่าตัวแปร อาร์ สิบหก นะครับ เพื่อนับรอบนะครับของการอัปเดต seven segment แล้วก็ reload ค่าของตัวค่าเริ่มต้นนะครับของตัว timer ศูนย์แล้วก็คืนค่า register นะครับ ก็คือ อาร์ ยี่สิบ ต่อมานะครับ เป็นส่วนของการสแกนนะครับ seven segment ทุกๆ สี่ รอบของ timer ศูนย์ก็คือในส่วนนี้นะครับ ก็คือ สี่ รอบของ timer ศูนย์เนี่ยจะมีการอัปเดต seven segment นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับไปที่ส่วนจบไปที่ timer ศูนย์แล้วนะครับ ก็จะมีการใช้งานฟังก์ชัน main หรือว่าฟังก์ชัน start ของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็คือกำหนดค่าเริ่มต้นของ seven segment นะครับผม ด้วย อาร์ สิบหก แล้วก็ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ให้เป็น ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ ศูนย์ ทั้งคู่ ต่อมาในฟังก์ชัน main ของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการโหลดค่านะครับ timer ศูนย์เขาเข้าไปใน อาร์ ยี่สิบ ในตอนเริ่มต้นนะครับ แล้วก็เรียกฟังก์ชัน init timer ศูนย์ int นะครับ แล้วก็จะมีการใช้ค่า low แล้วก็ค่า high ของ timer ศูนย์เขาเนี่ย เข้ากับ อาร์ ยี่สิบ แล้วก็ อาร์ ยี่สิบเอ็ด ตามลำดับนะครับ ต่อมาเราก็จะ call นะครับ ฟังก์ชัน init external สี่ interrupt นะครับผม ในส่วนของอันนี้นะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งานนะครับ interrupt ทั่วไปหรือ global interrupt นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นการ loop การ loop ก็คือทำให้โปรแกรมนะครับอ่าวนรอบด้วยการ init int external int สี่ นะครับ หรือ loop ตัวอ่า external interrupt สี่ นะครับ ก็จะมีการโหลดค่านะครับ ศูนย์ ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ นะครับ เข้าไปใน อาร์ ยี่สิบ นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อกำหนดนะครับอ่า port E ก็คือ D D R E นะครับ ให้เป็นสุดอ่า อาร์ ยี่สิบ หรือว่า ศูนย์ x ศูนย์ ศูนย์ นั่นเองเพื่อเป็น input นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการใช้เปิดใช้งาน pull up resistor นะครับ หรือว่าการโหลด อาร์ ยี่สิบ ด้วย ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ เอฟ นะครับ แล้วก็มีการนำส่ง อาร์ ยี่สิบ ลงไปในพอร์ต E แล้วก็ในส่วนของอันนี้นะครับ จะเป็นการตั้งค่าให้ external สี่ external นะครับ interrupt สี่ เนี่ยทำงานที่ขอบขาขึ้นหรือว่า rising edge นะครับ ก็คือจะมีการใช้ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ เอฟ อี ลงไป แล้วก็ ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สอง ครับ เพื่อเป็นการทำงานที่ rising edge ต่อมานะครับ จะเป็นการเปิดใช้งาน external int สี่ นะครับผม ในฟังก์ชัน อ่า ในคำสั่งบรรทัดนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ timer ศูนย์ interrupt นะครับ ก็คือโหลดค่าเริ่มต้นของ timer ศูนย์เข้าไปนะครับ push อาร์ ยี่สิบ ก่อน แล้วก็โหลดค่านะครับ เริ่มต้นของ timer ศูนย์คือ out นะครับ อาร์ ยี่สิบ ลงไป timer ศูนย์ count นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็นส่วนของ prescaler นะครับ หรือว่าตัว clock หารด้วย หกสิบสี่ นะครับ ก็คือการตั้งค่า scaler เป็น หกสิบสี่ นะครับ ด้วยเอา หกสิบสี่ นะครับ ลงไปใน อาร์ ยี่สิบ หรือว่า ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ สาม ตาม data sheet นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเปิดใช้งาน timer ศูนย์ overflow interrupt นะครับผม ก็คือคำสั่งของ S T S นะครับ เอา อาร์ ยี่สิบ ลงไปใน T I M S K ศูนย์นะครับ ก็สรุปก็คือเป็นการตั้งค่า timer ศูนย์นะครับ ลงให้ทำงานใน normal mode นะครับ ก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็มีการตั้งค่า set prescaler นะครับ แล้วก็มีการเปิดใช้งานนะครับอ่าต่อมานะครับจะเป็นส่วนของการแสดง seven segment ครับ ก็คือมีการ push นะครับ อาร์ สิบหก อาร์ สิบเจ็ด อาร์ ยี่สิบห้า นะครับ เข้าไป แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นการอ่ากำหนดตารางนะครับของหลัก seven segment นะครับ แล้วก็ค่า seven segment อ่าเป็น R ให้ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ เป็น common cathode นะครับ ก็จะการมีการใช้งาน อาร์ สิบเจ็ด เป็นตัว common ต่อมานะครับ ในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นการอ่ากำหนดนะครับ รูปแบบหรือฟอนต์ของ seven segment นะครับ เป็น ตามที่ใช้งานตามปกตินะครับ แล้วก็ตั้งค่า common segment นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นการกำหนดเลขนิสิตนะครับ ที่เราใช้แสดง output นะครับ สี่ หลักของ seven segment เนี่ย ในตอนแรกนะครับก็จะเป็น หก ห้า หนึ่ง นะครับ ก็ สี่ ตัวแรก ศูนย์ ถ้าเรากดนะครับ มันก็จะ rotate ค่านะครับ ออกมา หนึ่ง หนึ่ง หลักนะครับ ก็คือหมุนออกไปทางซ้าย จากค่าที่เป็น หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ที่เดิม หก ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็น ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า ครับ ก็คือจากเดิมเท่านี้เราก็จะมาเป็นก้อนนี้แทนครับ ก็สลับไปเรื่อยๆนะครับ จนจบหลักสุดท้ายก็คือจะเหลือ หนึ่ง สาม แปด สี่ นะครับ แล้วก็จะวนค่ากลับมาครับ ที่เลขถัดไปก็คือ สาม แปด สี่ หก นะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆครับ ก็จะเป็นการทำงานของ Assembly ที่แสดง output เป็นรหัสนิสิต rotate left นะครับ ตามการเคาะปุ่มครับ ขอบคุณครับ